สวัสดีค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะบอกเคล็ดลับวิธีการใช้ ครีมบำรุงกันนะคะ เทคนิคคลิกนิดๆเองนะคะ วันนี้นะคะ จากพอเราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะแค่ เช็ดหน้าแค่พอหมาดนะคะ ไม่ถึงกับแห้งสนิทนะคะ แต่อันเนี้ย โทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ บีบครีม นะคะ แล้วก็ป้าย นะคะ ให้เพียงพอต่อใบหน้านะคะ ห้าจุด เนาะ แล้วก็คลึง นวดนะคะ คลึงเบาๆให้ซึม สาเหตุที่ต้องคลึงนะคะ เพราะว่าเราต้องคลึงนวดเบาๆให้ทั่วใบหน้าเพื่อให้ครีมเนี่ย ซึม เข้าสู่ผิวของเรานะคะ เริ่มซึมละ นะคะ บางคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยทำไมบางคนเนี่ยจะเช็ดหน้าให้แบบแห้งเลยแล้วค่อยลงครีม แต่พอปรากฏว่าทาไปแล้วทำไมหน้ามันเหนียวเหนียวครีมทำไมไม่ซึมเลยนะคะ เนี่ยซึมละ เรียบร้อยค่ะ นะคะ พอครีมเริ่มซึมปุ๊บนะคะ เราก็ลงบำรุงตัวต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ